It's me Mario เสียงที่ทุกๆคนคุ้นเคยฮะ ใช่ละฮะ วันนี้มาอยู่เกม Mario ฮะ ถูกต้องละฮะ เราจะได้มารับบทเป็น Mario ภาค Super หกสิบสี่ ไม่ใช่ดิ ต้องเป็นแบบว่าต้องพูดว่าตัวปราสาทและภายในเกมอ่ะจะเป็นภาคของ Super Mario หกสิบสี่ฮะ แต่มันมีมากกว่านั้นสิ เฮ้ยผมต้องบอกก่อนนะว่าภาคเนี่ย ไม่ได้ผลิตมาจากตัว พี่ลุงหนวดของเรานะ แต่เป็น fan-made ใช่มันคือ fan-made ทุกคนฟังไหมฮะ มันคือ fan-made ใจนะฮะใจเย็น ไม่ว่าสิ่งใดที่เราเจอในนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในเรือเรื่องจริง ๆ หรือว่าเกิดขึ้นใน Timeline หลักของ Mario ฮะ ไม่ได้เกิดเรื่องจริงๆฮะ เนื้อเรื่องของภาคนี้ฮะ สั้นๆง่ายๆฮะ เราเล่นเป็น Mario ฮะ แล้วเดินหย่องๆเข้าไปในปราสาทที่เราไม่ได้กลับมารอบหลายปีฮะ หลังจากเจ้าหญิงตาย ฮะ เจ้าหญิงตายอะเจ้าหญิงตายตอนไหนวะ ไปโดนตัวอะไรเข้าวะ อย่าบอกนะว่า Mario กูโดดผิดเขาเหยียบหัว princess แทน <laughs> ไม่นะเจ้าหญิงพีชแต่ในปราสาทที่เรากลับมานั้นมันมีบางอย่างไม่ถูกต้องฮะ ใช่นะฮะ และรอบนี้พีที่จะเป็นก็คือ princess หรือเจ้าหญิงของเรา เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิงพีชของเรา เราก็ไม่รู้ที่สิ่งที่รู้ๆก็คือ เรากลับมาพร้อมกับความเป็นฮีโร่ของเมืองเห็ดฮะ ต้องเรียกว่าเมือง เพราะเราเปลี่ยนเป็นระบอบชิบหายละ กูไม่พูดดีกว่าฮะแน่ กูกด easy ไม่ได้ด้วย แล้วกด hard ไม่ได้ด้วย อ๋อ มันเป็นเวอร์ชัน demo ไง demo อ่ะ มันยังไม่มี checkpoint คือมึงตายแล้วมึง <laughs> คือตายเลยอ่ะ ก็คือเราได้เป็น Mario ใช่ไหมคือเราแบบเราเดินเข้าไปในบ้านฮะโดนบีบคอปั๊บคือแบบเราขึ้นสวรรค์ทันทีเลย คือแบบเกิดใหม่ไม่ได้ละ ไม่มี checkpoint ให้ฮะ นี่โอ้ย นี่มันซูเปอร์ Mario ซูเปอร์ Mario หกสี่เลยนี่หว่า ถึงแม้ผมจะไม่เคยเล่นก็เหอะ เสียงนี่แบบว่า โอเค อยู่ข้างนอกไง โดดไม่ได้ด้วย ปกติจะมีให้โดดนะ มี stamina ล่างขวาได้แล้วบนซ้ายมีดาว อะไรอะดาว เอ้ยไม่ใช่ กุญแจ คลิกซ้าย นี่ เสียงที่เราคุ้นเคย It's me Mario ว้า เฮียเสียงร้องอะไรวะเนี่ย แล้วแบบว่าเรา stamina แบบมีหมดด้วยนะ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะว่าเรากินเราต้องมีกินเห็ดหรือมีกินดอกไม้ไหมแต่ที่ผมรู้ก็คือสิ่งหนึ่งที่น่าจะกินได้แน่นอนก็คือตัวผมเนี่ยโดนกิน อืม ทำไม ทำไมกูดูจากต่างประเทศแล้ว มันคงมันไม่น่า มันต้องไม่น่า เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว คือดูภาพปกติอะซูเปอร์ Mario หกสี่อะผมว่ามันไม่น่ากลัวขนาดนี้นะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมเข้าไปอะผมต้องเจอกับสิ่งบางสิ่งที่มันหยงเหยงแน่นอน มันต้องหยองหยองแน่ๆ ไม่นะ อย่าเพิ่งเข้ามา เขาบอกว่า อ๋อ นี่ไง โอ้โห นี่คือ อ๋อ กดตัว E เพื่อออก อ๋อ แล้วแบบ แล้วแบบเข้าปั๊บ ใช้เวลา delay วันวิสองวิกว่าจะเอาหน้าออกมาจากจุ่มตรงกล่องได้อ่ะ ประตูล็อกอะ ไม่นะเจ้าหญิง เจ้าหญิงผม ท่านอยู่ไหนอะผมอยากจะไปเยี่ยมศพท่านน่ะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย แถวนี้ไม่น่าได้อะถ้าเกิดเปิดไม่ตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่น่าได้เหมือนกัน โอเค เอ้ยใครอยู่ที่นี่อะใครเฝ้าปราสาทอยู่ รู้ว่าเฝ้าปราสาทอยู่แต่ก็ใจเย็นก่อน นี่ก็ล็อกเหมือนกันว่ะ อุ้ยเจ้าหญิงนั่นมันวิญญาณเจ้าหญิงฮัลโหล เฮ้ย อะไร พอเก็บปั๊บเสียงมันก็อีแบบ มึงโดนกูแน่ อีแบบมึงโดนกูแน่ว้า กูยังไม่ทำอะไรเลยกูได้ยินเสียง กูก็รีบลงกล่อง พอกูออกจากกล่องปั๊บ กูก็ได้ยินเสียง แห่ใส่หูถ้าเกิดใครแสบแก้วหูก็ผมก็จะขอประทานโทษนะคือช่วงนี้ก็อาจจะแพนิคบ่อยๆหน่อย
เจ้าหญิงเจ้าหญิงอยู่นะครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ดีๆผมก็กรี๊ดแล้วก็เห็นใครก็ไม่รู้อ่ะเข้ามาหน้าตาเหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะแต่เจ้าหญิงมีฟันเยอะมากเลยเจ้าหญิงไปทำอะไรมาไปทำฟันมาเหรอสงสัยเจ้าหญิงอยากเป็นแวมไพร์แน่ๆเลยอ่ะ
ก่อนเราเก็บ เฮ้ย เฮ้ยแม่งเฮ้ย ว้า ว้า กูซ่อนซ่อนแหละ เก็บไว้เก็บไว้ทุกคน จุ๊ๆไว้นะอย่าเพิ่งออก อี โอ้ย มาแล้วว่ะ เชื่อลอยมาเลย เงี้ยวโอเค โอเคเจ้าหญิงยอดเยี่ยมไม่ไม่ไม่คุณนาย คุณนายถ้าเกิดมาอยู่ผมอีกรอบนึงนะ กูจะสาป กูจะสาปไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยกูจะสาปเข้าใจไหม โดนสาปแน่คำนี้ผมไม่ได้พูดมานานมากเลย อยากจะพูดมานานแล้วจะเอ๋ตัวเอง เฮ้ย เฮ้ยหน้าตาจริงก็เหมือนเดิมนี่หว่าแต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่แกเดินมาทางนี้ อึบไว้ทุกคนอึบไว้ ไปได้ละเจ้าหญิง ไปได้ละ คุณไปได้ละ ค่อยๆลูกค่อยๆ ไอ้ห่านี่พอกูเปิดประตูอีนี่ก็เดินมาเลยไปแย่ยิ้มเลยสิท่าเมื่อกี้ แบบว่าเฮ้ย นั่นใครอ่ะ <laughs> เดินตักแตกตักแตกเดินมาหาเลยไม่ได้เดินดิลอยมาเลยเดี๋ยวผมต้องทำยังไงนะ โอเคโอเค ผมว่าต้องรอเจ้าหญิงแบบ เดินไปที่อื่นก่อนอ่ะ เจ้าหญิงไปแล้ว เออแต่ก็แบบว่าเป็นเจ้าหญิงเลยนะเจ้าหญิงเดินไปดูแล้ว วิ่งเลยลูกวิ่งเลยลูกวิ่งนั่นตัวอะไรอ่ะ วิ่งนั่นมันไอเห็ดนี่นะเจ้าเห็ดเจ้าเห็ด วิ่ง ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เอ๋ อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย เจ้าหญิงมาแล้วเจ้าหญิงมาแล้วเรามาดูหน้าเรามาดูเจ้าหญิงกันก่อนฮะก่อนจะไปหาที่หลบ เจ้าหญิงเขากำลังเดินมาหาพวกเราตอนนี้แกกำลังจะขึ้นบันไดแล้วฮะเจ้าหญิงเจ้าหญิงไปแล้วครับเสียงแม่งไม่เหมือนรอบสัก เจ้าเฮียเสียงกูก็ไม่เหลือสักหมื่นสักรอบเลยเจ้าหญิงใจเย็นๆก่อนนะให้ขาน้อยหาทางรอดก่อน แล้วเจ้าหญิงไปทำอะไรมาเนี่ยไม่ถึงตายเนี่ยอย่าบอกว่าโดนผมเหยียบอะตอนนั้นมันเมื่อเมื่อผมเผลอกินเห็ดมากไปหน่อยอะผมขอโทษผมเลยเมา ก็คิดว่าเป็นเห็ดแดงอะก็ไม่คิดว่าจะเป็นเห็ดม่วง ฮัลโหลอุ๊ย เจ้าหญิงอยากจ้องตากันมากใช่ไหมสงสัยพี่แกคงแค้นเรามากจริงๆ <laughs> บอกแล้ว Mario ตอนจะหยิบเห็ดกินนะดูดีๆหน่อย ไม่ใช่ไปหยิบมั่วซั่วไปหยิบไปกินเห็ดม่วงโอ้โหให้กูไปได้ยังไง <laughs> กูอยากไปมากแล้วตรงนั้นกูวนอยู่แถวนี้สอง เกือบสิบรอบแล้วนะ โอเค โอเคเจ้าหญิง อาจจะ ไออีนี่ <laughs> กูจะต้องวนเวียนอยู่แถวนี้อีกนานแค่ไหนนี่เราจะอยู่แต่ในกล่องตรงนี้แล้วใช่ไหมนะ ฮะแน่เดินมาแล้วโอเคโอเคเราต้องใช้เวลาเราต้องใช้เวลาใช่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 คุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งออกกดออกจากคลิปนี้ฮะเกมยังไม่จบฮะยังไม่ได้มาแค่อยู่ในกล่องนี้แล้วก็จบคลิปฮะแต่ว่ายังมีมากกว่านั้นผมขอละดูดูดูก่อนดูดูก่อนอาจจะมีอะไรมากเหนือเอ้ยนอกเหนือกว่านั้นก็ได้เราอาจจะเจอหลุยจิอยู่ในนี้ก็ได้ไม่ก็โยชิ เฮ้ยเจ้าหญิงไปข้างนอกแล้วเจ้าหญิงไปข้างนอกแล้วบายกูละสบายกูละห้องนี้ใช่ไหมเจ้าหญิงเข้าอ่ะ อันแน่อันแน่ มีของเฮ้ยอะไรน่ะเชียบอะไร วิ่งด้วยความเร็วที่สุดละวิ่ง เขาบอกว่าเกิดเจ้าหญิงอะมาใช่ไหมมันจะมีเสียง แล้วเจ้าหญิงไปเดินไหนวะ เฮ้ย หายตัว วิชานินจาหายตัวฮะ เรียนมาจากช่องอื่น <laughs> เงียบไว้อึบไว้อึบไว้เหลือสองห้องนะฮะสองห้องนั้นน่าจะเข้าได้ตอนนี้เจ้าหญิงบอกว่ากูปลดล็อกประตูให้หมดแล้วไปหาได้เลย อ่าแน่ เดินไปข้างบนละสงสัยพี่แกอยากเข้าไปหาสมบัติในนั้น เสียงไม่หายแล้วก็ไม่ออก แต่ดูจากสภาพน่าจะออกยาก โอ้โอพี่แกไปทางที่เราจะไปพอดี เฮ้ยกูออกเลยแล้วกัน รันเฮ้ยผมว่าเราเริ่มจากห้องนี้ก่อนเราไปห้องบนขวาแล้วไง นี่นี่ไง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  มาเจ้าระเบิด เจ้าระเบิดน้อย ถ้าเกิดเจ้าหญิงออกมา ไอ้ห่า กูไปห้องนี้ก่อนละกัน เฮ้ยห้องนี้ไม่มีเฮ้ยห้องนี้มีห้องนี้มี อุ้ยอุ้ยหายตัว หายตัว กูไม่เคยรู้สึกเสียวสันหลังขนาดนี้มาก่อนเหมือนพี่แกแบบมาหายใจรดต้นคอ ฉันได้กลิ่นความกลัว ฉันได้กลิ่นความกลัวอยู่แถวนี้โดนแน่ ย้ายเจอล่ะ กลิ่นความกลัวมันต้องสดใหม่เหมือนไม่ได้เจอความกลัวอย่างนี้มานานน่ะ ตั้งแต่ที่ฉันโดนเหยียบหัววันนั้นน่ะ เฮ้ยหายไปแล้ว อย่ามาอีกนะเจ้าหญิง ห้ามวนเวียนอยู่แถวนี้ขอร้อง ผมไม่อยากออกเลยวะ แต่เราต้องแบบ ดูลูกดูลูกดูลูกก่อนดูลูกก่อนผมไม่อยากตายบ่อย เขาบอกไม่มีไม่มี checkpoint เราก็น่าจะเล่นให้จบเลยไม่งั้นเราได้ติดอยู่ในนี้เป็นชั่วโมงแน่ทุกคน เราไม่อยากจะเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นใช่ไหม ออกแล้ว ไหนวะ เจ้าหญิง เสียงดังมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนไม่รู้ ออกซ้ายหรือออกขวา ไหนวะ <laughs> ไหนวะ ไม่มากูออกอะนะ ถ้ากูออกมาแล้วกูโดนนะเจ้าหญิง ฉันจะเล่นคุณ เฮ้ยไม่มีได้ไงอุ้ยมีมีมี เห็นสีฟ้าฟ้าขอบฟ้าฟ้า เกคิดจะหนีจากฉันงั้นเหรอฮะนี่แน่แล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะสองอันสุดท้ายอยู่อันไหนวะ เงียบไปก่อน <laughs> มันเป็นเกมที่รู้ระทึกมากเลยตอนนี้หลังจากโดนหลอกไปสองสามรอบ <laughs> ก็ไม่กล้าจะแย้มกับพี่แกเลยอ่ะ เจ้าหญิง โอ้โห กูรู้สึกแย่มาก เหมือนว่าพี่แกจะต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ต้องมีจู้กันเกิดขึ้น เจ้าผีสวัสดี โอ้โหแล้วแบบว่าข้างหลังแบบ แล้วเจ้าหญิงพีชไปไหนวะ ผมไม่เห็นพี่แกนานมากเลยตอนนี้ ไม่มีนะแถวนี้ ที่ไหนวะ เอาแล้วอันสุดท้ายหายไปไหนด้วยพี่แกหายไปไหนวะโคตรนานเลย เฮ้ย เจ้าหญิง กูโดน แล้วกูต้องเริ่มใหม่ ตั้งนานไม่เดินมา มาจะเอกกับกูเมื่อกี้ นรก <laughs> แต่กูโดนเจ้าหญิงถ้าเกิดเจ้าหญิงพีชเป็นอย่างนี้กูก็กูก็ไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> กูกูไปดีกว่าดีดีกว่าเจ้าหญิงพีชเฮี้ยนเกินจะ speedrun ละไม่กลัวละ ผมรู้จุดด้อยของเจ้าหญิงพีชละแล้วผมก็รู้จุดแข็งของเจ้าหญิงพีชด้วยเหมือนกันว่าพี่แกเป็นคนอย่างนี้นี่เองเมื่อเราเปิดประตูปั๊บพี่แกก็จะแบบ <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เหมือนได้เสียงเอียดเอียดนะ โอ้ย อีนี่ กูจะสาปให้กุดไม่ให้เกิดเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่กุดไม่ไม่ผุดไม่ให้เกิดไอ้เหี้ยมากุดมากูมากุดมากุดไอ้เหี้ยอะไรวะ เออเจ้าหญิงจะกุดกูซะละ อีนี่ อย่า อี <laughs> ไม่เออคุณคุณเจ้าหญิงทำไมทำอย่างนี้อ่ะ ขึ้นมาทำไม เดินออกไปดีแล้วป่ะ เหมือนห้องเนี่ยเป็นห้องแห่งบั๊กอะ <laughs> คือเข้ามาแล้วแบบว่าถ้าเกิดคุณเอาหน้าออกไปหน่อยเจ้าหญิงพีชเนี่ยเดินถอยหลังมาเลยอะแบบเป็นแบบเป็นไมเคิลแจ็คสันเดินกลับหลังมาเลยอะ <laughs> คุณผู้ชมคงราคารำคาญตายแย่ตอนนี้ ผมว่าเจ้าหญิงโอ้โห คือผมก็กลัวไง แต่เพื่อความปลอดภัยผมต้องรอเสียงเจ้าหญิงก่อนแบบเสียงแบบมือมาเมื่อไหร่ผมจะลงกล่องนี้เลย นั่นไงผมว่าแล้วว่าแล้วอีนั่นอีนั่นอยู่นู่น เงียบไว้ เจ้าหญิง อุบไว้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 หนูอุบไว้ลูก ตัวเราอุบไว้ <laughs> ใครชอบเกม Mario นะผมบอกไว้เลยว่าดูแค่คลิปนี้พอไม่ต้องเล่น <laughs> อย่าหาเล่นวะเหนื่อยแน่นอน เฮ้ยเงียบจังวะ เจ้าหญิงออกทางไหนเนี่ย ทำไมมันอยู่เหมือนอยู่ด้านขวาเราวะหรือมันไปออกด้านขวานั่นวะ เออว่ามันไปออกด้านขวานู้นกูก็ระแวงตั้งนานไม่เข้าสักที อีพุทธเจ้าหญิงมันอยู่นู่นน่ะ รู้จักสภาพมันไม่เลี้ยวมันไม่เลี้ยวฮะมันไม่เลี้ยวมันไม่เลี้ยวอีนั่นมันไม่เลี้ยว อ่า ฮ่าไม่เลี้ยวสินะ อีดอกเฮ้ยคุณคุณเจ้าหญิงถ้าคุณจะเล่นกันงี้กับผมนะ ผมรับรองแล้วว่าท่านเจ้าหญิงเจ้าหญิงอ่ะพลุนแน่ๆอ่าแน่พอผมไม่ยืนอยู่ข้างๆกล่องเจ้าหญิงถึงก็กลัวเลยล่ะว่าผมจะเข้าหรือไม่เข้าอ่ะผมจะค่อยๆเดินนะมันจะน่าจะมีระยะของมันอยู่อ่ะเลขอันนึงอยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอวะ เปิดได้เหรอวะ อีห่านี่ก็ลงไปข้างล่างซะงั้น มันลงไปข้างล่างอ่ะหน้ามันลงไปข้างล่างเอากูขึ้นข้างบนแล้วกันเผื่อขึ้นได้ ไม่ได้ว่ะ เปิดไม่ได้อีก อุ้ยนี่ไงเจ้าหญิงอยู่นี่ เจ้าหญิงขึ้นข้างบนไปแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ มันต้องอยู่ที่ไหนสักสักที่หนึ่งอะไม่ก็ข้างนอกหรือมีกุญแจวะ แล้วผมไม่รู้วะ โอ้ยกูก็ลำบากมากเลยตอนเนี้ยรู้สึกขมขื่นมากเลยค่ะเฮ้ย หายตัว ข้างนอกปะข้างนอกเนาะผมว่าเป็นข้างนอกแหละ มันน่าจะให้เราเก็บข้างในก่อนแล้วค่อยไปข้างนอกแรกๆก็ออกจากฮานิดหน่อยแต่แต่พอเริ่มมาเริ่มกรีดกูเริ่มไปฮาละตอนนี้อีเจ้าหญิงนี่ก็เอาใจยากเหลือเกิน
Hello, how are you?
อีฮา ไม่ว่า ไม่ว่า วิ่งลูกจะถึงกล่องแล้ว แล้วกูดูไม่ได้ด้วยอ่ะไอ้อะเง้มหน่อยได้ปะ ผมมองไม่เห็นว่ะผู้พัฒนา <laughs> ช่วยเอาไอ้เคี้ยนี่ออกมาได้ไหมแบบแง้มหน่อยก็ได้แง้มขึ้นมาให้กูเห็นหน่อยว่ามันมีอะไรข้างนอกไหมไอ้เออไอ้ตรงล็อกกุญแจนี่แม่ง ถึงแล้วจะดื้อเราก็อยากลองออกไปดูอ่ะ อ่ะกูออกมาข้างนอกละรอบนี้ นู่นไง yes yes กูเจอละ เป้าหมายกูอยู่นั่นใช่แล้วมันคือโยชินั่นเองโยชิ โยชิ โยชิไม่นะเจ้าโยชิแกจะไม่อยู่ตัวเดียวเพียงลำพังน่ะ ขอบใจนะโยชิอยู่กับเราตลอดไป แล้วกูควรไปเปิดตรงไหนห้องดาวใช่ไหมเอาเด้เจ้าเหยง เนี่ยตอนนี้ยากที่สุดละพออะไรปะคือเราต้องเดินกลับเข้าไปข้างในไงแล้วเราไม่รู้พี่แกอยู่ไหนด้วย เฮ้ยเหมือนอยู่แถวนี้ เฮ้ย เฮ้ยเงียบไว้เราต้องขึ้นข้างบนนะเพราะว่าข้างบนนะมี มีกล่องมีมีห้องรูปดาวอยู่ นี่ห้องรูปดาวนี้ ไม่นะ นั่นมันมันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้อะมันเป็นมังมันเป็นอะไรนะ ก็ซิมันเป็นมังกรอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ววะ แต่มันเป็นบอสภาคแรกเลยไอ้ที่มันเก็บขวานแล้วมันก็จะตกไปข้างล่าง อุ้ย ใช่เป้า ใช่เป้า ไม่ใช่หรอมั้ง แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะอยู่หน้าห้องเราอะ ไม่ได้อ่ะไม่ใช่ห้องนี้ ด้านล่างเหรอ ด้านล่างปะ นั่นไงด้านล่างจริงด้วย ผมต้องดูก่อนพี่แกออกมาทางไหนถ้าเกิดไม่ใช่ทางเนี่ยก็จะวิ่งไปทางด้านซ้าย ทางนี้เลยทางนี้เลยชัดเจนเลยเจ้าหญิงไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย เจ้าหญิงโอ้โหเสียงใกล้ขนาดนี้กูโคตรไม่อยากออกเลยแต่กูก็ต้องออก กูไปแล้วก็ด้านล่างด้านล่างแน่ๆเป็นเป็นเป็นประตูเดียวอ่ะ นั่นไง จบแล้ว demo จบแล้ว demo จบแล้วนะขอบคุณที่เล่นมากเลยอ่ะคือถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นในเว็บ itch dot io เอ้ยเว็บ itch dot io ได้นะฮะมันมีเกมนี้อยู่หรือว่าในเว็บเกมในเว็บ Joyce ก็ได้เกมนี้ก็จะมีถ้าเกิดใครอยากลองเล่นเกมนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดชอบอ่ะก็ถ้าเกิดชอบนะถ้าเกิดชอบเกมนี้ชอบเจ้าหญิงพีชที่เป็นผีไปแล้วอ่ะโดนเราเหยียบหัวไปกินมาไปกินเห็ดม่วงเทนอ่ะไม่ได้กินเห็ดแดงแล้วเราไปเหยียบหัวเจ้าหญิงพีชตายไปแล้วอ่ะเออใครชอบเกมเจ้าหญิงพีชที่ตายไปแล้วก็ รอนะ ติดตามอัปเดตของเราได้ไว้เจอกันข้างหน้านะโอเค แล้วเราก็ จบแล้ว Mario จบแล้วหรือ It's me Mario ไม่รู้ว่าทำเสียงเหมือนไหมแต่ว่าที่รู้คือนั่นแหละฮะเกม Mario ของภาคนี้ก็ demo ได้จบลงไปแล้วฮะถ้าเกิดใครชอบเกมนี้อยากให้ผมกลับมาเล่นอีกก็ครับครับผมก็ขอลองคิดดูก่อนถ้าเกิดมันไม่มี save เหมือนเดิมก็ คงต้องคิดกันใหม่แต่เกิดมี save โอเคอย่ากลับมาเล่น <laughs> อย่ากลับมาเล่นเลยถ้าเกิดมี save นะถ้าเกิดมี save โอเคเดี๋ยวครั้งหน้ากูจะสาปให้ระวังดีเดี๋ยวเจ้าหญิงพีชไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรอกไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นแน่ๆ bye ฮะ